ว้าว สุดยอดจริงๆครับ ว้าดอกกุหลาบสวยๆงามๆทั้งนั้น ครับผม แล้วก็มีดอกดาวเรืองด้วยครับผมดอก ดอกบัวเนาะ อ่า นี่ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเปิดคลิปอยู่ไว้ ครับสบายดีสวัสดีครับบ่าวปีเตอร์มาอัปเดต ปากคลองตลาดนะครับผม จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพี่น้อง โอ้โห มายืนเรากันใหญ่เลยทุกคน เห็นไหมป๊า โอ้โห ไปทุกคนรับชมเลยครับตรงนี้จะมีสามล้อนะครับผมมาใช้บริการของผู้นักท่องเที่ยวนะครับผม ว้าวเดี๋ยวบ่าวปีเตอร์จะมาอัปเดต ปากคลองตลาด ช่อดอกไม้นะครับผม ครับผม นี่ปากคลองตลาดช่อดอกไม้พี่น้องเอ๋ย มีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับผม ว้าว นี่เห็นบ่ทุกคน โอ้โหปากคลองตลาด เบิ่งเอาพี่น้องครับผม
ปากคลองตลาดเดี๋ยววันที่
ก็ มี ทุกคนเนาะครับเนาะก็มาขายกับข้าว มีกับข้าวมีทุกอย่างเลยครับผม มีด้านในครับผม สวยมากครับ โอ้โหทุกคน นี่คันมาเบงเนาะ อ๋อ มีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นทุกคน นี่ก็บาร์เตอร์กับมาอนุญาตขออนุญาตสถานที่อย่างเดียวนะครับผมก็ ปากคลองตลาดก็มีผลไม้เยอะมากนะครับผมแล้วก็มีดอกไม้นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะครับผม ก็มาขายของเยอะแล้วก็คนก็เริ่มเยอะเลยนะครับผม วันนี้นะครับ โอ้โหทุกคน มีแต่ช่อดอกไม้ทั้งนั้นครับ นี่เห็นบ่มีแต่สวยๆงามๆทุกคนเลย อ่า ไปทุกคนเอ้ย นี่ฝั่งนี้เต็มเลยครับ ว้าว เยอะมากพี่น้องเอ้ย ดอกบัวดอก ดาวเรืองดอก กุหลาบนะครับผม แล้วก็ดอกกล้วยไม้นะครับ นี่ สุดยอดเลยครับผม
ค่ะเอาอันนี้
ก็มายัง ย่างเลยแหละ อ๋อพี่น้องเอ้ยมีแต่ดอกไม้ทั้งนั้นทุกคน มีแต่สวยๆงามๆพี่น้อง จุดที่ ช่อดอกไม้เยอะที่สุดก็ปากของตลาดทั้งนั้นนะครับผม เห็นไหมทุกคน โอ้ มาจุดนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเนาะ ท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือชาวจีนนะครับผม นี่มายืนรอที่นี่นะครับ โอ้ แบบชื่อช่อดอกไม้นะครับผมนะ ว้าว นี่ ขายกันทุกวันเลยครับผม นี่ เพราะว่า มาจากจุดนี้เลยครับผม ไป บาปีเตอร์ก็มา อัปเดตให้พี่น้องได้รับชม ในบรรยากาศสถานที่แห่งนี้นะครับผมมีแต่ปากของตลาดทั้งนั้นนะครับผม มีแต่ดอกไม้สวยๆงามๆพี่น้องเอ๋ย ใครมีกิ๊กมีแฟนมี คู่รักก็มาซื้อมอบให้นะครับ แต่บาปีเตอร์มีแล้วไหมครับผม ก็เล่นด้วยครับ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปได้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม ขอบคุณพี่ๆและ เอฟ ซี มาให้กำลังใจบ่าวปีเตอร์นะครับผม ขอบคุณครับ